กำหนดดูจิตของตัวบ้างสิ มีหรือยัง จิตมีหิริหรือยัง อายต่อบาปหรือยัง มีโอตปะ กลัวต่อบาปหรือยัง หรือมันยังคิดว่า บาปไม่ได้ขี่ช้างดูดบุหรี่มาดอกหรือ หากมันยังคิดอย่างนั้น ก็เรียกว่า ยังไม่มีหิริโอตปะ ก็รีบเร่งบำเพ็ญศีล สมาธิ ปัญญา ให้มันหนักๆเข้า นักปฏิบัติที่มีหิริโอตปะนี้ มันจะสะดุ้งอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่สะดุ้งด้วยความเดือดร้อน สะดุ้งเพราะความสังวรระวัง ตั้งจิตที่จะละชั่ว ประพฤติดี ทำจิตให้บริสุทธิ์สะอาด จิตกลายเป็นผู้มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี คนที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบชั่วดี มีหรือจะหยุดนิ่ง มองหาความสุขสบายส่วนตัวอยู่โดยไม่ทำประโยชน์อันใด